Campus TV สนับสนุนโดย
แบรนด์วีไลท์ซุปไก่สกัดรสชาติใหม่หอม อร่อย ไลค์เลย แบรนด์วีไลท์
กลับมาในช่วงนี้มาดูคอลเลกชันพันล็อกของสิ่งนักบิดกันครับ ได้ข่าวว่าเป็นคอลเลกชันของหนุ่มๆทั้งนั้น ได้ยินแบบนี้แล้วก็ขยับเข้ามาดูใกล้ๆกันเลยครับ
ก่อนอื่นก็ต้องเล่าถึงเรื่องแรงบันดาลใจใช่ไหมครับ ความเป็น wild เนี่ยก็คือคำว่าป่าเถื่อนแล้วเรามาคิดถึงเรื่องของผ้าไทยที่มี texture ของเรื่องน้ำท่วมอะครับ คือมันก็จะแบบมีความด่างไหมมีความแบบสีตกอะไรครับ คือเรามองว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันสามารถนำมาประยุกต์กับยีนส์ที่แบบมีความเป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้วครับ ซึ่งเราก็อ่ะลองมาจับสไตล์ตรงเนี้ยครับลองมาทำดูว่าในครั้งเนี้ยเราว่าจะทำอะไรกันดีเกี่ยวกับ
ครับ ส่วนเรื่องของการออกแบบดีไซน์เนี่ยครับ เราก็จะพยายาม
ก็พยายามให้ผ้าไทยเนี่ยครับนำมาอยู่ในชีวิตประจำวันให้ได้ คือว่าเราพยายามที่จะนำtraditional ของ ภูมิปัญญาของไทยเนี่ยมาอยู่บนแฟชั่นที่ทุกคนเนี่ยสามารถสวมใส่ได้ภายในชีวิตประจำวัน คนรุ่นใหม่เนี่ยสามารถหยิบจับผ้าไทยเนี่ยมาใช้โดยที่ไม่เขินอายนะครับ แล้วก็ สามารถสวมใส่ออกมาแบบได้ดูลงตัวดูทันสมัยครับ
สุดท้ายแล้วมันคือความกล้าครับที่จะพัฒนาผลงานของคนไทยต่อไปอย่างเงี้ยครับโดยที่ควบคู่ไปกับแฟชั่น ในมุมมองของเด็กรุ่นใหม่ครับ
ใช่
ที่จะพัฒนาขึ้นต่อไปครับ
Hey, I'm your life. I'm the one who takes you there. Hey, I'm your life. I'm the one who cares. They betray. I'm your only true friend now. They'll betray. I'm forever there. I'm your dream, make you real. I'm your eyes when you must steal. I'm your pain when you can't feel. Sad but true. I'm your dream, mine to stray. I'm your eyes while you're away. I'm your pain while you repay. You know it's sad but true. Sad but true.
You're my mask, you're my cover, my shelter. You're my mask, you're the one who's blamed. Do my work, do my dirty work, scapegoat. Do my deed, for you're the one who's shamed. I'm your dream, make you real. I'm your eyes when you must steal. I'm your pain when you can't feel. Sad but true. I'm your dream, mine to stray. I'm your eyes while you're away. I'm your pain while you repay. You know it's sad but true. Sad but true.
Rehabilitation ครับ ก็คือ ในความหมายของชื่อ Rehabilitation เนี่ยก็คือเป็นการฟื้นฟูตัวเองของธรรมชาติ แรงบันดาลใจเนี่ยก็คือว่าการใช้ชีวิตประจำวันของมนุษย์ตั้งแต่ยุคโบราณขึ้นมาเนี่ยครับมนุษย์ของเรามีการสร้างสรรค์พัฒนาสิ่งต่างๆ โดยการนำทรัพยากรของโลกเนี้ยมาใช้ แต่ว่ายิ่งนานวันไปยิ่งเกิดแต่ความฟุ่มเฟือยแล้วก็สิ่งที่สร้างเนี้ยก็จะมีแต่สิ่งไร้ค่าไร้ประโยชน์ออกไปอะครับทำให้สิ่งต่างๆที่สร้างมานั้นนะกลายเป็นของที่มันสิ้นเปลือง ซึ่งสิ่งที่สิ้นเปลืองอันนั้นเรายกตัวอย่างมาเป็นตึกเก่า หรือจะเป็นยานพาหนะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็เคยเห็นภาพที่แบบว่าตึกเก่ารถเก่าอะไรเงี้ยที่มีธรรมชาติปกคลุมขึ้นมาเหมือนมี ธรรมชาติต้นไม้เลื้อยขึ้นมาปกคลุมตัวตึกอะครับก็คือเป็นแรงบันดาลใจในการทำคอลเลกชันนี้ครับ
Fashion Showcase 14นะครับเป็นการฝึกประสบการณ์ของเด็กครับเราจะทำเป็นประจำทุกปีครับการที่เด็กทำงานขึ้นมาครับมันจะ มีสเก็ตมีอะไรขึ้นมาครับแต่ผมคิดว่าถ้าแค่สเก็ตมันก็มีประโยชน์ใช่ไหมครับถ้าได้ทำจริง มีผลออกมามีคนมาใส่ชุดแล้วมีการเดินแฟชั่นโชว์มันน่าจะสนุกครับ ผมคิดว่าทั้ง3ปีนะครับคือมันได้การบูรณาการของแต่วิชาเพื่อที่มาทำคอลเลกชันนะครับ มาทำเป็นเสื้อผ้าทำแฟชั่นโชว์แล้วได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงด้วย
และทั้งหมดนี้คือผลงานที่ออกมาจากแรงบันดาลใจของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนับว่าเป็นก้าวสำคัญสู่ความเป็นมืออาชีพที่จะต้องก้าวเดินต่อไปยังไงทางรายการ Campus TV จะขอเป็นกำลังใจให้พวกเขาต่อไปนะครับ และทั้งหมดนี้คือสุดยอดโชว์และกิจกรรมรวมถึงข่าวสารมากมายของเพื่อนๆชาวแคมปัสสัปดาห์หน้าเรายังมีความสนุกให้ได้ติดตามกันอีกส่วนน้องๆคนไหนเนี่ยมีดีอยากโชว์ติดต่อมาได้ที่นี่เลยครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนพร้อมผู้สนับสนุนที่เปิดพื้นที่ปล่อยพลังสร้างสรรค์วันนี้สวัสดีครับ Campus TV สนับสนุนโดย
แบรนด์วีไลท์ซุปไก่สกัดรสชาติใหม่หอม อร่อยไลค์เลยแบรนด์วีไลท์
เดิมเดิมกาแฟ Coffee Plus จาก Nature Gift
ป้ายโฆษณาในโรงอาหารนะคะ
ดึงดูดดีค่ะ มีป้ายขนาดใหญ่ชัดเจนดีค่ะ
ทำให้เราได้รู้ถึงสินค้าใหม่ๆอะค่ะ
สีสันมันก็แบบดึงดูดดีอะค่ะ ก็คือเหมือนแบบเห็นแล้วแบบเอ้ยต้องมองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ภาพก็ชัดนะคะ เสียงอะไรอย่างนี้หนูก็ได้ยินนะแม้ว่าแบบคนเยอะๆในโรงอาหารก็แบบได้ยินนะคะ
มันทำให้เราได้รู้ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆบ้าง อย่างน้อยเราก็ไม่ตกเทรนด์นะครับ มีป้ายใหญ่ๆอย่างนี้
คือยิ่งเราทำมากนะครับ เรายิ่งได้ประสบการณ์มากขึ้นจากการทำงาน
เพราะว่าเราทำงานในครั้งนี้เราไม่ได้แค่จากที่เราเรียนครับ เราต้องสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันข้างหน้ากับอาชีพของเราในอนาคตได้ด้วยครับ